สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพ JLK Good ครับก็วันนี้นะครับมีคำถามนะครับถามเข้ามาจากทางบ้านว่าตัวข้าวโอ๊ตนะครับสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือทาน ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วตัวข้าวโอ๊ตนะครับก็จัดเป็นอีกหนึ่งธัญพืชนะครับที่มีทั้งค่าฟอสฟอรัสสูงนะครับแล้วก็มีทั้งค่าโพแทสเซียมที่สูงด้วย อีกทั้งยังมีตัวโปรตีนด้วย เพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตที่ต้องการควบคุมทั้งเรื่องโปรตีน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงตัวข้าวโอ๊ตนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้ทานได้หรือไม่นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามที่ทางด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะสอบถามเข้ามาทาง LINE แอดก็ได้ทางแฟนเพจก็ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.